<coughs> เสียงไม่ค่อยมี เพราะว่าต้องเอาไว้รับจ้างไลฟ์สด ตอนนี้ไลฟ์สดจาก120,000ก็เหลือ100,000ก็ต้องเก็บเสียงไว้ เพราะว่าอาชีพที่ทำก็คือ พูดอะไรก็ได้ที่ ออกมาจากสมองเราและเป็นความจริง มันสมกับการที่เราเรียนจบมาปริญญา4ใบนะคะ แล้วก็พูดในสิ่งที่ดีและเป็นความจริง ความจริงเท่านั้นที่จะอยู่แล้วครองในโลกใบนี้นะคะ อายุตั้ง 58 ปี เราจะไม่พูดโกหก ไม่พูดโกหกเพราะผิดศีลห้า ระยะเวลา 30 กว่าปียังไม่ได้เปลี่ยนสามีเลยนะคะ happy
โดนกระแสตีกลับยับเยินเลยทีเดียวสำหรับแม่ลี แม่ของสาวแก้มบุ๋มปรียดา หลังเจ้าตัวนั้นได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแบบฟาดๆว่าตนจบปริญญาถึง4ใบ จะพูดแต่สิ่งที่ดีและเป็นความจริง ปริญญาจบมาตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้ใช้ ตนไม่พูดโกหกเพราะผิดศีลห้าระยะเวลา 30 กว่าปี ยังไม่ได้เปลี่ยนสามีเลยทำเอาชาวเน็ตแห่โยงแซะขวัญอุสามณีหรือเปล่า เพราะกำลังมีประเด็นกันอยู่ อีกทั้งสาวขวัญก็เพิ่งคว้าปริญญาเอกมาได้หมาดๆ งานนี้แม่ลีเลยเจอขบวนรถทัวร์ลงแบบช่ำๆเลยกันเลยทีเดียว ล่าสุดวันนี้แม่ลีได้ออกมาโพสต์ผ่าน TikTok ลีแก้มบุ๋มว่าถ้าย้อนกลับไปจะไม่ทำอีก โดยทางแม่ลีระบุข้อความว่า แม่รู้สึกไม่สบายใจ เพราะในช่วงที่ผ่านมาคำพูดที่แม่ให้สัมภาษณ์หรือการกระทำบางอย่างของแม่มันไม่เหมาะสม แม้แต่ตัวเองยังรับไม่ได้เลย ถ้าย้อนกลับไปได้แม่จะไม่ทำมัน แม่อยากขอโทษจากใจจริง และสัญญาว่าจะระมัดระวังคำพูด และการแสดงออกให้มากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
<coughs> เสียงไม่ค่อยมี เพราะว่าต้องเอาไว้รับจ้างไลฟ์สด ตอนนี้ไลฟ์สดจาก120,000ก็เหลือ100,000ก็ต้องเก็บเสียงไว้ เพราะว่าอาชีพที่ทำก็คือ พูดอะไรก็ได้ที่ ออกมาจากสมองเราและเป็นความจริง มันสมกับการที่เราเรียนจบมาปริญญา4ใบนะคะ แล้วก็พูดในสิ่งที่ดีและเป็นความจริง ความจริงเท่านั้นที่จะอยู่แล้วครองในโลกใบนี้นะคะ อายุตั้ง 58 ปี เราจะไม่พูดโกหก ไม่พูดโกหกเพราะผิดศีลห้า ระยะเวลา 30 กว่าปียังไม่ได้เปลี่ยนสามีเลยนะคะ happy
ยืนยันว่าทุกอย่างที่พูดไปคือความจริง
อะไรนะคะ
ยืนยันว่าทุกอย่างที่เราพูดคือความจริงเราไม่โกหกแน่นอน
ไม่รู้ว่ายืนยันอะไร แต่เราพูดทุกอย่างในชีวิต ไม่ว่าจะการทำงาน ไม่ว่าจะการดูแลตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะความลำบากหรืออะไรก็แล้วแต่ ทุกอย่างคือความจริง เราไม่กล่าวถึงใคร เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราเอาตัวเองให้มีความสุข แล้วก็ดูหน้าตานะคะ แล้วก็ดูผิวพรรณดูรอยยิ้ม ทุกอย่างเอามาเก็บรายละเอียด เขียนคิ้วให้ตรงกัน มีความสุขกว่าค่ะ
หลังจาก